สวยจัด ไปชมกันเลย นี่นักบินอยู่นี่นี่
เอ้ย สั่น
อย่าไปสั่นมัน PC-9 เครื่อง OS
โอ้ย
155 ปั๊มไหม
ปั๊ม
ปั๊ม 155 นะครับ โอเค ไปครับ take off
มันอยู่ข้างหลังไม่ได้ว่ะอยู่หน้าเนี่ย
ได้
มันจะตามผมมาเดี๋ยวผมเดินมาหา สองขึ้นข้างหลังก่อน
เทโคตรยาวเลย เก็บล้อพี่ เก็บยังครับ
เก็บแล้ว
เก็บล้อแล้ว บินดีนะเนี่ย เลี้ยวเลย
ลมมันปัดกันแล้วเนี่ย
เข้าพระอาทิตย์อะดิ
แป๊บหนึ่ง ยังลง
มันต้อง trim ไหม มันตั้ง flight mode trim ได้ไหม
มาดูไม่ได้รันเลย
หรือถ้าว่ามันบินแบบนี้ได้แล้วก็บิน สักหนึ่งยังลงอีกเหรอ
แป๊บหนึ่งอันนี้ไม่ได้เปิดแล้วปิดแล้ว เดี๋ยวดูนะเปิดแป๊บหนึ่งนะ เนี่ย
เออว่ะ มันลงเยอะยังมันกดหน่อยวะ
ใช่ต้องเอากลับ แกบอกต้องแฟบต้องแฟบ
ใครบอก
แล้วจะบอกว่า
พี่ แล้วได้ปลด mix จาก flap ยัง
ยัง รอบแรกก็ลงแบบไม่เปิดแฟบ
ก็ ไม่งั้นพี่ก็ mix ไว้ แต่ถ้าเกิดพอเปิด flap ปุ๊บ แล้วถ้ามัน down ใช่ไหมเอ้ยพี่ก็ปรับเป็น up เมื่อกี้มันใช่
เอาคืน ต้องเอาคืน
แล้วก็เอาเพิ่มไปเลย เมื่อกี้มันกี่เปอร์เซ็นต์เราก็ค่อยๆเพิ่มเอา
ใช่
เพื่อไม่ให้มัน down อ่ะ
ดูแล้วน่าจะต้องเป็นศูนย์นะ
อาจจะดีก็ได้นะ
เพราะว่าแกกลัวว่าเปิดแฟบแล้วมันจะ stall ขึ้นไง
ไม่มีทาง
แกเลยให้เปิด อินเวอร์เตอร์ลงกดดาวลง
สูงมันสูงมากเลย เฮ้ยพี่
เพราะใช่ไหม
บินสูงมากเลยตอน
เอาเหรอ <laughs> โอเคแล้วตามเต่า
พี่บินสูงมากเลยตอนนี้
โลพาตั้งหน่อย
ไปไกลหน่อยก็ได้โหสนามกว้าง
<laughs>
โอเค เดี๋ยวรออากาศดีๆเดี๋ยวผมเอามัดแตงมาบินมั่ง
ของพี่จิตรอะไรหล่นนะ ลำเก่าอะ
ใช่ครับ ว้าว
อ๋อ
กำลังขึ้นเหมือนไม่พอเลยมันวิ่งยาวมากเลย
โอ้เราขึ้นมันขึ้นปุ๊บเลยอะ
มันเป็นใบ3เบสหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะ
สามเบส
ถ้า2เบสน่าจะดีกว่านี้นะผมว่า
มันโดนแบ่งไปละ มันโดนแบ่งไปแล้วเมื่อกี้นะรอบหนึ่ง
ใช่
ฟันพื้น
ผมว่าใบ2เบสน่าจะดีกว่า แต่เพียงแค่ว่าเราถือสเกลถูกไหมเอา3เบสอ่ะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวถ่ายทีตอน landing เลยครับ
เอานะลงนะ
landing นะครับโวเฮ่วนมาเช็คล้อก่อนรอบหนึ่ง ไม่ได้ดีแฟบเนาะ
ไม่ได้ดีดดีดไม่ได้แล้วโดนโดนหัวทิ่มลงเลยแหละ
พี่เช็คล้อก่อนไหม
เช็คสิ <laughs>
โอเคล้อออก
ครบสามล้อ
โอเคlanding นะครับ
เกือบหายไปล้อเลย
นี่ไม่ต้องเดินหนีเดี๋ยวผมเดินตาม อันนี้คือตัดใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยมันมีอัตราล่อนเผลอๆแฟบแทบไม่ต้องเลย
ร่อนรอบแรกก็ร่อนลงยาวเลยอะ
โอ้โหสายตาสุดยอด
ฮะ
เครื่องดับ
ดับแล้ว
โอเคปลอดภัย
ฮะเฮ้ย